<coughs> นอนถ่ายยาปิดพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงสวบกับกับ มันเป็นติดเบ็ดหรือบ่ อยู่หัวมันนอนกับของนี่แหละหัว เบิ่งพี่น้องโดนบ่ ใส่เบ็ดเหรียญเครื่องเวียนเหยื่อกระปูหน่อย เบิ่งเด้อพี่น้องน้ำเป็นขุ่นๆอยู่ โอ้โดนโดนพี่น้องโดนโดนโดน โอ้ตัวกำลังงาม โอ้ถือบ่หลาย เขาบ่เลิกอยู่บ่น้อบัดนี้ อย่าเพิ่งหลุดเด้อ นี่พี่น้องโอ้นี่นี่นี่ตัวปะอ้าว โดนโดน โอ้ตัวงามอยู่พี่น้อง นอนเฝ้า นอนเฝ้าเบ็ดนอนเล่น เหยื่อกระปูพี่น้อง เหยื่อกระปูนี่กระปูหน่อย ใส่40-50หลัง ถ่ายแล้วครับถ่ายรอบแรกมันหัน บ่ถือปลาก็เลย บ่ได้ลงให้ถืออยู่หรอกถือสองหลังสุดท้ายผมหันสต็อปไว้ก่อน เที่ยวนี้หลังแรกนอนอยู่นา นอนอยู่เถียงนา ได้ยินแต่เสียงมันสวบ กำลังป่นแซ่บเลยพี่น้องซ้ำนี่ป่นก็แซ่บต้มก็แซ่บ เอาเบิ่งพี่น้อง ปลาค่อกินเหยื่อกระปู ตัวกำลังงาม ซ้ำขวดเอ็มร้อยนี่ละ ติดนิดเดียวพี่น้องเกือบหลุด ใครอยู่นอนเฝ้า ถ้าติดอยู่ไกลคือสิบ่ได้กินมันดอก นั่นหลุดแล้วพี่น้องปลดง่ายๆหนึ่ง โอ้ ใส่โอ่งไว้ครับ เพิ่งได้นี่แหละตัวที่3พี่น้อง เสียบเหยื่อปูก่อนบาดนี้ โอ้ยตากล้องก็บ่อยู่นะตากล้องก็เมื่อแล้วพี่น้อง สิเสียบ เหยื่อไปใส่เลยครับบัดนี้ อีกจัก2 ชั่วโมงพุ่นล่ะค่อยสิพยายามเพราะเที่ยวแรก บ่หมาน ได้2ตัวหลังสุดท้ายก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำถ่ายไปเรื่อยๆอยู่หันบ่ติด ไปติดผุน2หลังสุดท้ายพุ่น โอ้อยู่หน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้ฟัง อีกเทื่อหนึ่ง อยู่หน้าหม่องเก่าเนี่ยยังอยู่หม่องเก่าอยู่ สวัสดีพี่น้องสวัสดีครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีก